มนุษย์ป้าคนหนึ่งในที่ทำงานเธอโคตรจะชอบเหยียดชาวต่างชาติ ฉันเชื่อในสัญชาตญาณตัวเองว่าป้าคนนี้ก็ไม่ชอบฉันเหมือนกัน เพราะทุกครั้งที่ฉันทักทายแกเนี่ย ฉันก็ทักทายปกติ ทักทายเหมือนทุกคนเลย สวัสดีตอนเช้านู่นนี่นั่นใช่ไหม ทุกวัน ก็ไม่เคยได้รับการทักทายกลับจากป้าคนนี้เลย ซึ่งหน้างานเนี่ยไม่ค่อยได้เกี่ยวข้องกันเลย คือชีป้าคนนี้เขาเป็นเอาท์ซอร์สจากที่อื่นนะ ซึ่งเป็นระบบการขนส่งอะไรพวกเนี้ย แต่ว่ามันต้องมาเปลี่ยนเสื้อผ้าที่ล็อกเกอร์ผู้หญิงเหมือนกันไงเธอ วันดีคืนดีนางก็แบบว่าเดินชนฉันปึ้ง ทางเดินไปล็อกเกอร์เนี่ยมันไม่ได้ว่าจะแคบอะไรนะเธอ มันก็ค่อนข้างกว้างอยู่ แล้วฉันก็พยายามเดินหลบแล้วนะ แต่ชีป้าคนนี้ก็คือเดินพุ่งสวนฉันไปแล้วก็ชนไหล่ฉันปั้ง ชีป้าก็หันกลับมาดูแล้วก็ไม่พูดอะไรนะ ฉันก็เลยมองแรงจ้ะ ไหนๆก็จะไม่ชอบขี้หน้าฉันแล้วใช่ไหม ฉันก็เลยพูดภาษาญี่ปุ่นออกไปเลยว่า จั่งแม่นมึงบ่มีตาเนาะลูกอีห่า มึงบ่เห็นบ่ทางย่างต้องหลงตั้งหลาย มึงมาซนกูนะลูกอีห่าอีเฒ่าเอ้ย จั่งแม่นมึงบ่รู้จักมารยาทเนาะ สำหรับท่านใดที่เรียนภาษาญี่ปุ่นมาแล้วก็จบ N1 นะคะ อาจจะไม่เข้าใจวลีที่พูดไปเมื่อกี้นะคะ ซึ่งมันเป็นภาษาญี่ปุ่นชั้นสูงค่ะ <laughs> ใครที่ฟังออกรบกวนพิมพ์ให้เพื่อนอ่านด้วยนะคะ